สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ วันที่ที่ทุกบอกไปเนี่ยเป็นวันที่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ใครจะดูแบบไทยก็ได้นะ อันนี้เป็นการดูดวงโดยกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ การอ่านไพ่เหมือนการเล่าเรื่องอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณ อาจจะเป็นใคร หรือเรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ สาม สถานะนะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีแฟนแล้ว แล้วก็ต่อท้ายในเรื่องของการเงินการงาน เรื่องทั่วๆไป สิ่งสำคัญสำคัญที่ไพ่อยากจะบอกภายในเดือนกันยายนนะคะ โสดชาวราศีสิงห์ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยของคนโสดชาวราศีสิงห์ พลังงานที่ชัดเจนคือ มองเห็นคนจริงใจที่กำลังจะเข้ามาหรือสำหรับบางคนเข้ามาแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ ไพ่ของคุณมีชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีเมถุน ชาวราศีสิงห์ค่ะ ที่เข้ามาวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณหรือเป็นราศีไหนก็ได้นะคะ แต่ไพ่ของคุณเนี่ยพลังงานหลักๆแล้ว คุณอาจจะเจอใครบางคนที่เขาเคยผ่านความรักที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หรือเป็นคนที่ตอนนี้ยังอยู่ในสถานะที่เขาเรียกว่ารอกระบวนการในการเลิกราหรือกระบวนการในการหย่าร้างนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นใครก็ได้ หรือเป็นคนที่เคยมีอดีตมาก่อน เป็นคนที่อาจจะโตกว่าคุณสักนิดหนึ่งนะคะ คือถ้าเกิดสมมุติอายุไม่มากกว่าคุณก็หมายถึงมีประสบการณ์ในด้านความรักมาก่อนคุณเนี่ยนะคะ เอ่อ คุณกำลังเจอคนแบบนี้หรือบางคนเจอแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ ไพ่เป็น Page of Swords ค่ะ มี The Star มี The Lover มี Hangman แล้วก็มี King of Cups เป็นพลังงานหลัก แต่สิ่งที่เห็นคือไม่ต้องกังวลใจ ไพ่ของความไร้กังวลเนี่ยเกิดขึ้นคือเขาเรียกว่าความรักมันสามารถดำเนินต่อไปได้ คือไม่ว่าจะมีเรื่องอุปสรรคอะไรในเรื่องของ เอ่อ กระบวนการที่มันยังไม่จบสิ้นหรืออะไรก็ตาม มันหมายถึงความรักเราสามารถเดินต่อไปได้นะคะ คนโสดนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อย่างที่บอกเลยมันมีเก้าดาบแต่เป็น reverse มีสามไม้เท้า หมายถึงถ้ามีเรื่องเก่าๆที่กำลังรอจบ มันหมายถึงเรื่องใหม่เนี่ยสามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ ไม่ต้องอดทนรออะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ ชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มเริ่มต้น บางคนอาจจะเป็นไปได้นะคะ ตัวคุณเองคุณอาจจะเป็นคนโสดที่ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในกระบวนการที่กำลังจะเลิกราหรือกำลังจะหย่าร้างหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันหมายถึงว่าชีวิตเราสามารถที่จะดำเนินหน้าต่อไปได้ค่ะ สามารถที่จะเจอคนใหม่ๆที่ดีกว่าได้ หรือกำลังจะหลุดพ้นจากอะไรบางอย่างค่ะ ไพ่ของคุณยังคงต้องการที่พึ่งพิงนะคะ คนที่ดีๆ หรืออาจจะหมายถึงตัวเขาเองนะคะ คนที่ตุ๊กกำลังหมายถึงเนี่ย ตัวเขาเองอาจจะกำลังที่ต้องการที่พึ่งพิงใหม่ๆ คนสองคนนะคะ กำลังต้องการที่พึ่งพิงใหม่ๆ กำลังต้องการความรักครั้งใหม่ เพราะฉะนั้นมันก่อตัวขึ้นได้นะคะ แม้จะไม่มีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้น แต่ตุ๊กเห็นถึง ไพ่ของอนาคตอะค่ะที่มันค่อนข้างที่จะมั่นคงและชัดเจนสำหรับคนสองคนที่กำลังจะมาเจอกันนะคะไพ่มีสามเหรียญมีแปดดาบมี Page of Pentacles นะคะแล้วก็มีเจ็ดดาบนะคะเป็นไพ่ของบทสรุปค่ะไพ่ของบทสรุปเนี่ยมันหมายถึงว่า เอ่อบางทีแล้วเนี่ยตัวเราเองเวลาเราจะคบใครนะคะเราอาจจะปรึกษาคนรอบข้างหรือใครก็ตามนะคะคู่ของคุณอาจจะเป็นคู่ที่หลายๆคนอาจจะมองดูแล้วว่าไม่เหมาะสมกันหรือเป็นคู่ที่มีความรู้สึกว่าเอ่อคุณสามารถหาคนที่ได้ดีกว่านี้แต่ว่าคุณ มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองคือตุ๊กคิดว่า ไม่ว่าคุณจะเจอใครในตอนนี้ก็ตามนะคะคนที่เข้ามาคนนี้ซึ่งเป็นคนดีอ่ะคุณจะค่อนข้างมั่นใจในตัวคนนี้แล้วค่อนข้างที่จะมั่นใจที่ในอนาคตของคุณว่าถ้าคุณอยู่กับคนนี้แล้วเขาจะสามารถพาให้คุณมีความสุขได้นะคะอืม ง่ายๆเลยนะสำหรับคนโสดเนี่ยถ้าให้สรุปง่ายๆก็คือเดือนนี้ถ้าไม่เจอแล้วก็คือเจอก็ก็คือกำลังจะเจอใครบางคนที่ดีมากๆเข้ามาในชีวิตเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักเป็นคนที่เคยผ่านความรักมาอย่างโชกโชนเป็นความรักที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยนะคะพอทีนี้เขามาเจอคุณค่ะเห็นอะไรบางอย่างในตัวคุณเห็นความอ่อนโยนความอ่อนหวานเห็นคนที่เขาจะดูแลปกป้องได้บางทีคนคนนี้เขาอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกบังคับมาตลอดพออยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นมาพอมาอยู่กับคุณแล้วมันรู้สึกสบายใจนะคะแต่ว่าการเป็นเพื่อนกันไปก่อนมันก็ย่อมจะดีกว่าด้วยการศึกษาเขาไปเรื่อยๆบางคนน่ะนะคะภายนอกเขาดูดีมากๆดูเป็นคนใจเย็นดูอบอุ่นดูอะไรแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วข้างในเขาเนี่ยมันจะมีอีกด้านมืดนึงหรือเปล่าที่ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาเพราะฉะนั้นความรักของสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์เนี่ยตุ๊กมองว่าจากไพ่เนี่ยมันดูแล้วมีความสุขไปหมดเพราะกำลังจะได้เจอคนที่ดีแต่ภาพไพ่ก็บอกว่ารักเนี่ยรักได้นะแต่อย่าเพิ่งเต็มร้อยสักเท่าไหร่นะคะให้ศึกษากันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ Very soon ค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะ คุณกำลังจะเจอกับใครบางคนนะคะ หรือถ้าเกิดคุณเจอแล้วหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก เอ่อ ประวัติของเขา หรือประสบการณ์ของเขา หรือของคุณของใครก็ตาม เรื่องราวที่มันกำลังจะต้องรู้ เรื่องราว ที่มันจำเป็นในชีวิตความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเนี่ย มันกำลังจะได้เห็นได้ชัดขึ้น เคลียร์มากขึ้น แล้วก็ได้รู้ว่าคุณจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้คนโสดนะคะ มีความสุขกับความรักที่คุณจะได้รับค่ะต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์นะคะ เห็นชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ที่เด่นๆเลยในความสัมพันธ์นะคะ พวกธาตุน้ำทั้งหลายนะคะ ถามว่าไพ่ของคุณเป็นยังไง พลังงานหลักของคุณ คุณมีความรู้สึกว่ายิ่งคบยิ่งถลำลึก ยิ่งคุยยิ่งถลำลึก ยิ่งคุยยิ่งไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ คุณมีความรู้สึกว่ายิ่งคุยน่าจะเป็นฝ่ายคุณมากกว่าที่ตอนแรกเขาอาจจะมาจีบคุณนะนะ แต่ตอนหลังคุณเริ่มมีความรู้สึกว่ากลายเป็นคุณที่ค่อนข้างซีเรียสกับความสัมพันธ์มากขึ้น ในเดือนกันยายนนะคะ มันมีเรื่องของใครบางคนที่ตุ๊กคิดว่าเขาค่อนข้างที่จะเปิดใจขึ้นมากนะ เอ่อ ถามว่าไพ่แนวโน้มในแง่ดีไหม ตุ๊กจากที่มองเห็นตุ๊กว่ามีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจน มันอาจจะไม่ได้เป็นข่าวดีซะทั้งหมดนะคะ แต่หมายถึงการเปิดใจและการยอมพูดข้อดีของเสียของทั้งสองฝ่ายมากขึ้นนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ของคุณมี King of Swords มีสองไม้เท้า มีสองเหรียญนะคะ แล้วก็มี The World มันหมายถึงคนขอเวลาคิดสักนิดหนึ่ง เอ่อ ที่จะตอบอะไรบางอย่าง หรือการที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ เอ่อ บางคนหมายถึงการเปิดใจไม่ทำอะไรเอาแต่ใจตัวเอง หรือการที่จะไม่ พยายาม เอ่อ เรียกร้องความสนใจเพื่อให้คุณเอาใจอย่างเดียวอะ เออ ประมาณนี้นะคะ มันมีการให้และการรับนะคะ บางทีเนี่ยตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณมีความพยายามมากๆในหลายๆเดือนที่ผ่านมาที่เราคุยกัน พอคุณรู้สึกแบบนั้นปุ๊บเนี่ย ตอนนี้กลับกลายเป็นฝ่ายเขาแล้วที่มีความรู้สึกว่ามันเกรงอกเกรงใจมากๆเลย อยากจะมอบอะไรบางอย่างให้กับคุณคืนเหมือนกัน แต่ถามว่าความชัดเจนในความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นไหม การเปิดตัว การแนะนำคุณให้ใครรู้จักมันก็ยังไม่มีเกิดขึ้นนะคะ ไพ่มันมีห้าไม้เท้า มี Justice นะคะ เอ่อ แล้วก็มีหกไม้เท้า มี Knight of Swords นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าความพยายามที่ดีขึ้นค่ะในความสัมพันธ์ แต่ไม่ถึงขนาดที่พยายามที่จะให้ commitment หรือให้อะไรสุด แต่ว่าคือตัดสินใจแล้ว บางคนนะคะ ตัวเขาเองก่อนหน้านี้อาจจะคุยกับใครหลายคน หรือหมายถึงตัวคุณเองที่คุยหลายคน แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาโฟกัสที่กันเองมากขึ้นนะคะ คุณจะโฟกัสกันทั้งคู่ คือไม่มีใครเข้ามาอื่น คือตุ๊กคิดว่าเขาจะตัดสินใจได้ ตุ๊กคิดว่าตัวเขาเองนะคะ จะตัดสินใจได้ค่ะว่าควรโฟกัสที่ใครเป็นอันดับแรกนะคะ หรือโฟกัสที่อะไรเป็นสิ่งแรกนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณคบกับใครที่เขาบ้างานมากๆ มันหมายถึงตอนนี้เขาเริ่มที่จะ เอ่อ การงานอะไรอย่างเงี้ย มันเริ่มที่จะเหมือนบางเบาลงไปแล้ว ทำให้ concentrate กับคุณได้มากขึ้นนะคะ บทสรุปเลยแล้วกัน บทสรุปของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่เป็น The Moon เป็นเจ็ดเหรียญ บางคนอาจจะต้องหมายถึงในเรื่องของเวลาเนี่ย คุณอาจจะต้องรอคอยเวลาที่เขาว่าง หรือรอคอยจังหวะที่เหมาะสมในการโทรหาหรืออะไรแบบเนี้ย หรือเฝ้ารอ message ของเขาเนี่ย และตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ คนคนนี้ตุ๊กคิดว่าเขาจะใส่ใจกับคุณมากขึ้นค่ะ ให้ เอ่อ ความสัมพันธ์กับคุณมากขึ้นนะคะ มีออกเดทกันบ้าง มีนัดเจอกันบ้าง มีให้ความสุขกันบ้าง แต่ว่ามัน มันไม่ได้แบบว่าทำให้คุณมีความสุขมากขนาดนั้น แต่ทำให้คุณรู้สึกได้ว่า เฮ้ย มันดีขึ้นนะ มัน เอ่อ สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์เราไปต่อได้อะค่ะ คือก่อนหน้านี้ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกอยากจะถอยละ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณถลำลึกมากเกินไป คุณต้องถอยออกมา สองสาม ก้าวแล้ว แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นตัวเขาเองนะคะ ที่กำลังจะเดินเข้าหาคุณค่ะ อย่างนั้นขอดู Romance Angel หน่อยนะคะ Pay attention ค่ะ อย่างที่บอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเหมือนจะดี แต่ว่ามันไม่ได้ดีทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องยังคงต้องเฝ้าระวังความสัมพันธ์ของเราอยู่นะคะ คือพอถึงเวลาหนึ่งที่เขาเดินเข้าหาคุณมากขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราจะไปแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรืออะไรอะค่ะ เราก็ทำตัวของเราเป็นปกติเนี่ยแหละให้ดีที่สุดนะคะ เพราะบางทีแล้วเนี่ยการที่เขาพยายามทำอะไรบางอย่างเนี่ย เขาก็อาจจะอยากจะพิสูจน์ความรู้สึกของตัวเขาเองด้วยว่าเขามี passion กับคุณมากขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมุติเขาพิสูจน์ได้แล้วว่ามีหรือไม่มีเนี่ย เดี๋ยวเขาจะตัดสินใจที่หลังอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ตุ๊กกำลังจะไม่ได้บอกว่าการตัดสินใจในความสัมพันธ์มันอยู่ที่เขาอย่างเดียวนะ จริงๆมันอยู่ที่คุณด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ได้เดินหน้าเข้าหาเขาเต็มที่ แต่เป็นเขาที่เดินพยายามเข้ามาหาคุณ มันหมายถึงตรงกลางอะค่ะ นี่แหละคือช่วงเวลาที่เราจะได้ศึกษาดูใจกันได้มากที่สุดว่า จริงๆเราทั้งสองคนเหมาะสมกันจริงไหม เราชอบกันจริงๆหรือเปล่า เราชอบอะไรในตัวเขา เขาชอบอะไรในตัวเรานะคะ เราจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าความสัมพันธ์เราควรจะเป็นยังไงต่อไปค่ะต่อกันที่คนมีคู่ชาวราศีสิงห์นะคะ สำหรับคนมีคู่ชาวราศีสิงห์เนี่ย จริงๆถามว่าในเดือนกันยายนเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมากมายไหม จากไพ่ที่เปิดขึ้นมาเนี่ย ตุ๊กไม่ค่อยมองเห็นอะไรที่มันเป็นปัญหาที่มันมากมายนะคะ แต่ว่าไพ่ของคุณพลังงานหลักของคุณทั้งคู่เนี่ย มันหมายถึงคนที่ต้องการหาที่ปรึกษาดีๆ ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือในเรื่องของครอบครัวที่มันจืดจางลงไปเท่านั้นเอง บางคนคุณอาจจะเพิ่งคบกันเนี่ย มันหมายถึงเราไม่รู้ว่าเราจะไปยังไงต่อดี สำหรับบางคนที่เป็นครอบครัวอยู่เนี่ย บางทีช่วงนี้มันอาจจะมีสภาวะอะไรหลายๆอย่าง บางคนตกงาน บางคน เอ่อ กำลังหางานทำ บางคนมีปัญหาเรื่องการเงิน มีปัญหาหนี้สิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เหมือนกับว่าเวลาเราพูดคุยกันน่ะ มันมีแต่เรื่องที่มันซีเรียสแล้วไม่สนุกใน เอ่อ ในครอบครัวนะคะ มันเลยทำให้สถานการณ์มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไพ่เหมือนใครบางคนต้องการจะออกไปจากตรงนี้ ออกไปจากจุดนี้ ฉันอยากอยู่คนเดียว ฉันอยากทำอะไรที่มันแบบว่า ไม่ต้องมีภาระผูกพันหรืออะไรก็ตามอะค่ะ เอ่อ มีความรู้สึกของคนที่อยากรู้สึกอยากอยู่คนเดียว อยากทำอะไรคนเดียวบ้างนะคะ เอ่อ แต่ว่าถามว่ามันสามารถทำได้ไหม มันได้แค่คิดอะค่ะ มันไม่สามารถทำได้ ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในห้วงของความคิดของคุณหมดค่ะ ต้องการที่พึ่งพิง ต้องการใครสักคน ต้องการที่ปรึกษานะคะ หมาย อ่า บางทีอาจจะหมายถึงว่าตัวคุณเองอาจจะต้องการที่ปรึกษาดีๆ อย่างเช่นแฟนของคุณเนี่ยให้เป็นที่ปรึกษาที่ดีกับคุณหน่อย แต่ว่าก็ไม่สามารถเหมือนกัน เพราะว่าตัวเขาเองก็อาจจะมีปัญหา ไพ่มันเป็นไพ่ของคนที่มีปัญหาด้วยกันทั้งคู่ แต่เราจะไม่พยายามเอาปัญหาเนี่ยมาสาดใส่กัน ไม่เอาปัญหาของต่างคนต่างมาคุยกัน เพราะว่าไม่อยากให้ปัญหามันสุมเข้าไปอีกนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไง ตุ๊กคิดว่าต่างคนต่างก้มหน้าทำหน้าที่ของตัวเองมากกว่าค่ะ ทำหน้าที่ของตัวเอง บางคนเป็นแม่บ้านก็หมายถึงทำงานของตัวเองไป บางคนเป็น เอ่อ เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ทำงานของคุณไปนะคะ พยายามมุ่งมั่นทำงานของคุณไป อืม ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเอง แต่เราพยายามทำเพื่อเราด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ บางคนนะคะที่แค่เป็นแฟนกันเฉยๆเนี่ย การคบกันของคุณเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าเราพยายามที่จะทำอะไรให้เราสามารถมีอนาคตร่วมกัน บางคนหมายถึงการเก็บเงินร่วมกัน การเปิดบัญชีร่วมกัน หรือการทำอะไรที่ในอนาคตมันจะดีอะค่ะ แต่ว่ามันก็มีอยู่ส่วนหนึ่งอาจจะมีใครบางคนที่ไม่ได้รู้สึกอยากทำ แต่ว่าที่ทำไปเพราะว่าอยากเอาใจอีกฝ่ายนะคะ ไพ่มีห้าดาบ มี Page of Swords ค่ะ ที่มองเห็นอีกใบคือเจ็ดไม้เท้าในที่เด่นๆเนี่ย ตุ๊กมีความรู้สึกว่าการกระทำอะไรบางอย่างของคุณทั้งคู่ มันเหมือนเป็นการกระทำที่เราอยากทำให้อีกฝ่าย เพราะเรารู้สึกว่าอีกฝ่ายจะต้องการ ไม่ได้เป็นการกระทำที่โดนบังคับใดๆ แต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันกำลังฝืนความรู้สึกของเราอยู่นะคะ ตุ๊กคิดว่าช่วงเดือนกันยายนอาจจะเป็นช่วงที่เราไม่สามารถพูดความรู้สึกหรือพูดความจริงจากความรู้สึกของเราได้ มันเลยทำให้เราค่อนข้างที่จะอึดอัด ไพ่ของคุณหมายถึงการที่เราอยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่เราต้องทำอะไรบางอย่างที่ ที่มันไม่ได้ตรงใจเราสักเท่าไหร่อะค่ะ บางคนนะคะ เอ่อ ถามถึง อ่ะ บางคนอยากรู้ถึงเรื่องการนอกใจเนาะ ว่ามันมีในนี้ไหม เอาจริงๆนะคะ เรื่องการนอกใจเป็นเรื่องเล็กมากเลย จริงๆแล้วปัญหามันไม่ได้เกิดจากความนอกใจ แต่ปัญหามันเกิดจากการที่เราไม่พูดถึงสิ่งที่เราไม่ชอบในอีกคนหนึ่งมากกว่านะคะ เนี่ยแหละคือปัญหา บทสรุปนะคะของคนที่มีคู่แล้ว บทสรุปของคุณตุ๊กคิดว่ามันไม่ได้แย่นะคะ ไพ่มี King of Cups เป็น The Emperor นะคะ มีไพ่ เอ่อ เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่หนึ่งไม้เท้า แต่ว่ามันเป็น reverse ทั้งคู่เนี่ย มันหมายถึงเรายังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาหรือทำอะไรได้ค่ะ ไพ่ของคุณเนี่ยยังไม่ได้เจอคนให้คำปรึกษาดีๆ ตัวคุณเองก็ยังไม่สามารถให้คำปรึกษาดีๆกับแฟนของคุณได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนอะไรที่เราต้องใช้ความรู้สึก ความไว้ใจ ความรักให้กันและกันมากๆอะนะคะ มันถึงจะผ่านพ้นอุปสรรคกันไปได้นะคะ มันดูแล้วปัญหาหนักอกหนักใจเนี่ยมันไม่ใช่ในเรื่องของมือที่สามหรืออะไรใดๆ แต่มันเป็นเรื่องของการเงินการงานมากกว่านะคะ ที่เข้ามาทำให้ เอ่อ ครอบครัวของคุณหรือคู่ของคุณมันไม่ค่อยมีความสุขค่ะ ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยนะคะ อืม เห็นไหมคะ ค่อนข้างที่จะชัดเนาะว่าในเรื่องของการมีปัญหาเรื่องของการเงิน การงาน การจุนเจือครอบครัวไม่พอ หรือบางคนเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวแล้วมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังเนี่ย มันเลยทำให้เกิดความเครียดสะสมในครอบครัวในความสัมพันธ์นะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นครอบครัวเนี่ย ตุ๊กมีความรู้สึกว่ารายจ่ายของคุณมันเยอะเหลือเกินนะคะ สำหรับคนมีคู่เนี่ย มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยที่จะคล่องตัวสักเท่าไหร่ มันเลยทำให้เกิดปัญหา การมึนตึงบางทีนะคะ คุณอาจจะชาวราศีสิงห์คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมคู่ของคุณเขาเงียบไป เขาไม่พูดกับคุณเหมือนคุณคุยอยู่คนเดียว ทำไมมีอะไรเขาไม่พูดเนี่ย ตุ๊กคิดว่าบางครั้งเราอาจจะต้องปล่อยให้เขาอยู่คิดของเขาบ้างนะคะ แต่แค่หย่อนๆคำถามไปว่าหากมีอะไรที่เราพอจะช่วยได้เรายินดีที่จะช่วยแบบนี้มันน่าจะดีกว่านะคะ เพราะว่าทะเลาะกันไปก็เท่านั้น แต่มองไม่เห็นในเรื่องของการทะเลาะกันหรอกค่ะ แต่มองเห็นถึงเรื่องของการที่แบบว่าเธอไม่พูดฉันก็จะไม่พูดอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีแล้วการเงียบไปของใครบางคนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่มันอาจจะเป็นการเรียกร้องความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ต้องการใครสักคนมาโอบกอดหรือต้องการใครสักคนที่จะเอ่อมาเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของการงานกันนะคะ มาเริ่มกันที่การงานการเงินเรื่องทั่วๆไปสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ เดือนนี้นะคะหลายๆคนสำหรับชาวราศีสิงห์คุณต้องแกร่งดังสิงห์ให้ได้นะ เพราะไพ่ของคุณหมายถึงคนหนึ่งเลยอาจจะต้องไล่ตามความฝันไล่ตามงานหางาน บางคนมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าโดนบอกเลิกจ้างกระทันหันเนี่ย เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำใจมองข้างหน้าหางานใหม่นะคะ พยายามอย่าอมอยู่กับทุกข์พยายามที่จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ เรื่องการงานค่อนข้างสำคัญกับคุณค่ะ คุณยังเป็นคนที่รักของทุกคนนะคะ บางทีหมายถึงตัวคุณเองเนี่ยอาจจะบอกโดนเลิกจ้าง แต่ว่ายังเก็บตัวคุณเอาไว้เพื่อทำงานต่อเนี่ย ให้มันเคลียร์รู้ร่วงไป แต่คนอื่นอาจจะไปแล้วอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะ ไพ่ของคุณยังมีคนอุปถัมภ์อยู่บ้าง ยังมีคนอยาก จะดึงตัวคุณเนี่ยให้ไปช่วยเรื่องงานอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าช่วงนี้คุณตกงานอยู่ งานที่คุณได้รับมันอาจจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆ งานแบบพาร์ทไทม์ งาน งานช่วยเหลืองานอะไรที่แบบว่าเหมือนต่อชีวิตเราไปวันๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองอาจจะยังต้องเขาเรียกว่าพยายามหางานไปก่อนนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยอย่างที่ว่าล่ะค่ะผลพวงในเรื่องของการงานมันไม่ค่อยดี เดือนนี้จะทำอะไรเราก็ต้องคิดหน้าคิดหลังในเรื่องของการเงินอยู่บ้างนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการที่จะต้องเสี่ยงเงินก้อนใหญ่จากยานพาหนะ บางคนถ้ามีรถรถเก่าแล้วมันหมายถึงมีเกณฑ์ที่ต้องซ่อมต้องเปลี่ยนต้องอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องเอาเงินไปลงกับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ อะไรที่ไม่ได้จำเป็นและเรามองว่ามันไม่ได้สร้างความสุขให้เราอยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อนะคะ อะไรที่คิดว่าไม่จำเป็นต้องซื้อก็ไม่ต้องซื้อค่ะ ให้ให้อยู่อย่างนี้ไปก่อน เดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่เรามีความรู้สึกว่าเราต้องการใครสักคนที่เข้าใจเราจริงๆ หรือใครสักคนที่ช่วยเหลือเรา บางคนเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ล้มบนฟูกอะเนาะ แบบว่าเวลาเราบอกถูกเลิกจ้างหรือธุรกิจของเราแบบว่าเอ่อเจ๊งหรืออะไรแบบนี้มัน มันเราไม่ได้แบบเป็นคนที่มีฐานะแล้วเหมือนล้มบนฟูกแบบที่จะสามารถที่จะลุกขึ้นมาได้เร็วอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามทำอะไรเพื่อให้กำลังใจตัวเองนะคะ อันเนี้ยตุ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะคะที่จะให้กำลังใจตัวคุณได้ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความรู้สึกของเราไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะหมายถึงการกลับไปหาพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดหรือการกลับไป เอ่อ หาเพื่อนหรือคุยกับเพื่อนหรือขอแนะแนวอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ เพราะไพ่ของตัวคุณเองเนี่ย อืม ถ้าพูดตรงๆ ตัวว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยความรักมันไม่ค่อยได้น่าเป็นห่วงอะไร สิ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยมันหมายถึงเรื่องการงานหรือสภาวะของคนที่มีความรู้สึกว่า อะ ตอนนี้เราจะทำยังไงกับชีวิตดีมากกว่านะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดรู้สึกว่าเราไร้ค่านะคะ แต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยบางคนอายุมากแล้วอะ เราจะทำยังไงดีที่เราจะได้งานใหม่ ชีวิตเรายังไม่มั่นคงเลย เราจะยังไงดีนะ รู้สึกเครียด รู้สึกกังวลไปหมด บางคนมันหมายถึงเงินเก็บที่มีอยู่เนี่ยมันสูญเสียไปค่อนข้างที่จะหมดด้วยเนี่ย มันเลยทำให้วิตกกังวลเข้าไปใหญ่นะคะ เอ่อ เดือนนี้ความวิตกกังวลเยอะเป็นพิเศษเรื่องการงานการเงิน ยังไงก็พยายามหาอะไรที่มัน ฮีลลิ่ง ความรู้สึกของตัวเอง หรือพยายามหาอะไรที่ทำให้เราเป็นแรงกระตุ้นในการที่เราจะไปต่อ แล้วก็พยายามที่จะ หา เอ่อ เขาเรียกว่า ประสบการณ์หรือหา จะ จะพูดหาประสบการณ์ก็ไม่ได้สิ พยายามหางานน่ะ หรือหาอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวเองให้ได้เร็วๆวันแล้วกันนะคะ ยังไงก็ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินเนี่ย ให้ผ่านผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ให้ได้งานในเร็ววันนะคะ ยังไงวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ